สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อ
โอ้ยเป็นจะได้
เอาคือเป็นเจียงจังจันพ่อ
โอ้ ได้หน่อยเขาสิง
<laughs> เว้ย <laughs> ว่าเป็นโทษผิดเบอร์ได้พ่อ
เป็นยังไงมาหาเลขมือเขาข้างแน่เนี่ย
โผดพ่อแล้วพ่อโอ้ยหยุดบ่อยู่คักจ้า
สามตัวกระแตกเนาะฮานอยเนาะ
จ้าพ่อ
ตรงๆเลยวะโอ้ยบ่ได้กลับโอ้ยแน่นอนหลายเว้ย
โอ้ย
เกลียดยังไงมันเก่งแต่วะ
มันน่ะ <laughs> โอ้ยเก่งอีหลีพ่อเก่งอีหลีจ้า
เลขสามเข่าหาข้านโอ้
จ้า
สี่ข้านเลขศูนย์เข่าสองข้านจับคู่มาอีกเสย
โอ้ย
เฮ้ยเข่าตะพึดตะพื้อเข่าคักเข่าเน่
ยังมาเล่าอีกได้พ่อห้าน้อยยังบ่พ่อต่อเล่าอีก
เอ อ ล่างทั้งล่างทั้งบนอีกเนาะ
จ้า
โอ้แน่นอนเลย28มาสั่น48มาสั่นมา จับจ้ะวะ
<laughs> โอ้
หยุดไม่อยู่แล้วไม่มีใครหยุดอยู่แล้ว
จ้า
<laughs> นั่นแหละมันต้องมีสักวันมันจะเป็นของเรา
แม่นจ้าพ่อ
ต้องมีสักวันต้องมี สักวันผู้นี้
อื ม มื้อนี้เขาอีกคักๆพ่อคันอารมณ์ดีปานนี้
โอ้ยบ่เหลือ
จ้า
วันนี้มีพิเศษ
จ้าพ่อ
น้อยจัดสามตัวให้สองคู่สองหัว
จ้า
ลาวจัดสามตัวให้สามหัว
จ้าพ่อ
โอ้เต็มที่เลยมันนี่
เต็มที่เลยพ่อเอาคักๆแข็งๆจ้ามื้อนี้
เพราะว่ามันสงกรานต์อะดิ
จ้าจ้า
สงกรานต์แล้วแล้วก็ ส่งท้
จ้า
ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
จ้าพ่อ
เอามันดังๆเฮงๆไปเลย
จ้า
<laughs> อ้าว หนักไปทางขวา
จ้าพ่อ
หนักไปทางขวามันทางซ้าย
เพราะว่าถนัดควานบ่พ่อมื้อนี้
หนักไปทางขวา
จ้า
เด่นวิ่งลูด0 กับ 1
ลาวเนาะพ่อเนาะ
แม่หนักไปทางขวาจังน้อยนั่นล่ะ
ลาวเด่นวิ่งรูดคือ0กับ1ค่ะ
มันกับป้าน้ำกันเบิดเลยเห็นผมออกหมวกกันอยู่หัน
จ้าพ่อ
เพราะมันเป็นศูนย์ร่วมไง
อืมจ้า
พ่อเคยย้ำทุกเที่ยวเลยว่ามันเป็นศูนย์ร่วมเด้อซื้อกับซื้อน้ำกัน เบิดแล้วก็บากซื้อเหล้ากับซื้อบากซื้อน้อยกับซื้อ
จ้า
เนี่ยก็เคยย้ำทุกงวดอยู่ แต่ว่า FC เขาก็เข้าใจแล้วล่ะ
จ้าพ่อ
พวกเขาเคยซื้อเนาะ พวกเขาเคยถือผู้ลางคนบ่ถือบ่ซื้อก็สิเสียดายอยู่
จ้า
จับคู่
จ้าพ่อ
13 14 15
13 14 15
03 04 05
03 04 05
เอาไป6หัวพอ
จ้าพ่อ
แล้วก็3ตัวก็มี504
504
514
514
931
931
มันที่ครับมันที่สงกรานต์แล้วเลขที่3 31นี่มันหนาคามันออกนะ
จ้าพ่อ
ลาวมันก็เป็นบาจีกันเด้
แม่นจ้าพ่อ
เป็นบาจีน้ำ เทศกาลต่างๆคือกันนะ
จ้า
เพราะว่าสงกรานต์บ้านเฮากับบ้านมันก็คือกันนะ
โอ้เขาก็มีสงกรานต์ด้วยกันบ่พ่อ
มีกันนะนอล่ากับไทยก็ไทยพี่น้องกันใกล้ๆกันเนาะ
โอ้
เขากับหดน้ำกันเจ้าซาคือกันเนี่ย
จ้าจ้า
<laughs> อ้าวเอียงไปทางซ้าย
จ้าพ่อ
เด่นวิ่งรูดไปที่0กับ8
ฮานอยเด่นวิ่งรูดคือ0กับ8ค่ะ
นาน0มาถึงตรงกันปั๊บเลยเห็นบ่
จ้าพ่อ
ตรงกันปั๊บเลยเลย0นี่ ยังยุดไว้กับอยู่เด้อเลข0หมดนี่เด้อ
โอ้ย
พอนบ่มานานเลยเด้
จ้าจ้า
มันไม่มาหลายงวดแล้วศูนย์มันทิ้งระยะห่างไปหลายงวดแล้วนะ
จ้าพ่อ
คำมาปั๊บนี่มันก็สิห่วย สาดเข้าไปนี่ห่วยศูนย์มา504นี่โอ้ยรวยไปรวยเลยเนาะ อ้าวจับคู่0
จ้าพ่อ
04 0 02 04 06
02 04 06ค่ะ
82 84 86
82 84 86ค่ะ
เอา3ตัวไป2หัว
จ้าพ่อ
ไปลองดูซิเผื่อมันปัง
จ้า
502
502
086
086
นี่แหละ ลองให้3ตัวเบิ่งหาหน่อยหามันเข้า
จ้าจ้าพ่อ
เมื่อนั้นให้ไปเล่าเนาะเขาน้อยเสือขาดแหลก
แม่นจ้าพ่อ
กา793มันแต่โอ้ยหน้ามึงสิลงไปออกโอ้ยข้านหนึ่งข้านสองผมก็เลยว่า
จ้า
มาข้านแรกปุ๊บเลยโอ้ยตายวะ
ขั้นแรกมันบ่ค่อยมีไผเล่นเนาะพ่อจอบก่อนเนาะขั้นแรกเนาะ
บางคนบางหม่องเขาเจ้าซื้อเด้อ
จ้า
ได้เลขไปเขาเจ้ากดเขาไมโครเวฟโหลดเด้ปั๊บปั๊บโหลดเด้
จ้าพ่อ
บางหม่องเขาเจ้าซื้อแต่บางหม่องเขาเจ้าบ่ขาย
จ้า
เลขไอ้บ้านพ่อก็บ่ขาย
เฉพาะกิจนะบ่พ่อ
แม่น
โอ้จ้า
บ่ขายจึงว่าเฮาให้เลขไปลางเทื่อมันแล่นไปออกข้านเทิงก่อนจังซี่นะ
จ้าพ่อ
แทนที่มันสิมาตามข้านไก่พี่มันก็ไปถึงข้านเทิงก่อน เพราะว่าเจ้าเล่นข้านเทิงก่อนมันเจ้ากระถือเนาะ
จ้าพ่อ
อ้าวเก้าเสียน
จ้า
เก้าเสียนวันนี้68 69 60
68 69 60
58 59 50
58 59 50
48 49 40
48 49 40
อันนี้สุดที่ให้ไปเมื่อกี้นี่เด้อที่มันออก48นะ
จ้า
เพราะว่า มันลงตัวเก่าเป๊ะเลยนะ
โอ้จ้าพ่อ
มันบ่ไปทางอื่นเลยมันอยู่หม่องเก่าเลยนะ
โอ้เป็นชุดเก่ากับที่ให้เมื่อวันไหนวันจันทร์ที่ผ่านมานี่ตัวพ่อ
แม่นที่มันออก48นั่นล่ะ
จ้าจ้า
บาดนี้ มันเป็นการบังเอิญที่ว่าเลขมันออกคนละตัวออกคนละมือแต่เฮ็ดแล้วมันได้ตัวเดียวกันนะไอ้บ่
จ้าพ่อ
แล้วก็ คันไผสิได้เลขไอ้เลขซุ่มเก้าเสียนนี่ก็ให้เลขไปที่เลขมีตัวเก่านี่นะ
โอ้จ้า
คิดว่า8วันนี้มันต้องเหลือ
จ้าจ้า
มันสินะ8กับ1นี่ต้องเหลือนะ
แมนอยู่พ่องวดเมื่อกี้มาเนาะ
เอาพ่อเนี่ยว่า78 789นี่มันต้องเหลือนะ
จ้าจ้า
เห็นบ่มันก็อยู่ชิงนิ่งหรือบ่ไปใส่บ่
จ้าพ่อ
นี่แหละลักษณะเลขลาวมันสิเป็นแบบนี้แหละเฮาสังเกตง่ายๆว่ามันต้องทิ้งเลขเก่าไว้
อืม
ลางเทื่อก็ทิ่มไว้2ตัว
จ้า
ลางเทื่อก็ทิ่มไว้ตัวนึงแล้วแต่นะทิ่มนี่บ่ดีเบิดนะ
จ้าพ่อ
มันเป็นลักษณะจังซี่บาดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมามันกลับมาลงตัวเก่าเลขก็เลยว่าโอ้โหเลขมันสิยัง8นี่สิยังบาดนี้มา สูตรหนึ่งนี่ที่มันมี13 14 15นี่ มันก็มาเห็นบ่มันก็เป็น14นี่เห็นบ่นี่เลขมัน
จ้า
เลขเก่ามันสิมีเห็นบ่
โอ้จ้าพ่อ
มันจะมี14นี่คือ14นี่เป็นที่เลขที่สำคัญมากๆเลย ตอนเย็นนี้
อืม
อย่างสินะ
<laughs>
14แล้วก็หา14จังซี่
จ้า
931จังซี่มันก็ถ้ามันขึ้นมันลงมันก็จะอยู่แถวนี้ล่ะ
จ้าพ่อ
มันบ่ไปใส่มาใส่ดอกเลขลาวก็ได้ ก็แล้วแต่ดวงคือว่าดวงเขาเขียนยังได้ก็ออกนั่นแหละ
แม่นจ้ะพ่อ
มันอยู่กับช่วงดวง เพราะว่าปีนี้น่ะทั้งปี ไม่มีใครจะมาเอาชนะได้ หมู่มารทั้งหลายก็แพ้พ่ายอย่างที่นะไอ้บ่
โอ้ย <laughs> ราศีธนูเนาะบ่พ่อ
แมน
โอ้จ้ะ
ราศีธนูไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหน อยู่บ้านก็ได้เงินและก็จะมีคนนำสิ่งที่ดีๆมาให้
จ้า
ไม่ต้องไปเหนื่อยไม่ต้องไปอะไรมากมาย
แม่นบ่พ่อ
แม่น
เฮ็ดจักหน่อยดีบ่พ่อ
ก็เฮ็ดอยู่ก็เฮ็ดไปเพราะปานนั้นแหละเฮ็ดพ่อนี่เฮ็ด
อ๋อจ้ะ
หลงลืมไปมันก็ได้นะไอ้ว่า
โอ้จ้าจ้า
มันบ่แม่นว่าเฮา บ่ต้องไปว่า เอาแบบคักๆนะ
จ้า
คือ บอกซื่อๆคือปลาถือแหถือหม้องนี่แหละ
จ้า
แหงดินแหงพันเด้
อืม
แต่บ่ถ้าอยู่ซื่อๆนี่ อันติดปั๊บอยู่ซื่อนี่เผลอๆหลุดไปนี่นะ
จ้าจ้า
มันเป็นลักษณะคือการคนนี่การดวงคนนี่ถ้าดวงมันมา เราไม่ต้องไปวิ่งหา
จ้า
แต่มีคนเรามาให้ฮอดบ้านเลยนะ
จ้าพ่อ
มันจะเป็นทำนองนั้น ตั้งแต่เฮาดิ้นหลายมันหลุดดิ้นหลายมันพัน
จ้า
แหงดิ้นแหงพันจังซี่นะ
จ้าพ่อ
เมื่อยพร้อม
แม่นจ้าพ่อ
สู่เฮาอยู่ซื่อๆเฉยๆแล้วก็นอนเมื่อกายหน้าผากอยู่คันเฮ็ดอยากเฮ็ดงานก็ลุกขึ้นไปหาเฮ็ดแหน่จะเล็กจักหน่อยแค่นั้นก็พอนะ
จ้า
บาดนี้ไผเป็นหนี้เป็นสินอยู่แต่ศาสตร์ปางไหนเขาเอามาใส่นะไงวะ
อืม เป็นจังซั่นติพ่อ
เห็นบ่เมื่อ วานนี่เขามาสอบลำพ่อนี่เขาค้างเงินพ่ออยู่1,300
จ้า
3 ปีเอา
หวงตะวนมาจ่ายบ่พ่อ
บ่ได้เมื่อวานนี่ เอาคืนเบิ่ง
<laughs> โอ
คืนว่าสิบ่ได้แล้วว่ามันสิทิ่มห้องน้ำไปแล้ว
้ จ้าจ้า
มันก็ยังฟูงลงขึ้นมาหาเฮานะ
อืม
นี่แหละเขาเอิ้นว่าดวงช่วงดวง
จ้า
ช่วงดวงดวงดี ดวงดีเห็นยังก็คือ
จ้าพ่อ
ผู้คนก็ฮักก็หอม
จ้า
ไปใส่มาใส่กะ ยิ้มแย้มแจ่มใสสินะไงวะ
จ้าพ่อ
หาช่วงไหนดวงบ่ดีไปใส่เว้าหยังขึ้นเขาก็สร้างเฮานะ
แม่นจ้าพ่อแม่นจ้า
<laughs> เด็กก็ <laughs> ยังว่าจังสิว่าจังไดเนาะ อ้าวทุกท้ายคลิปแรกของไว้พรให้ FC เนี่ย
จ้าพ่อ
FC ผู้ฟังอยู่ก็ได้ผู้เขามาฟัง ก็ได้ เมื่อมาเห็นคลิปนี้ได้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่บุญช่องบุญนำโชคนั่น
จ้า
กดให้เพิ่นแน่ฟังโฆษณาให้เพิ่นให้มันจบแน่ มันจะสิมีเงินเติมน้ำมันเลาะ
แม่นจ้าพ่อ
แม่นอยู่บ่
บ่ได้เลาะพ่ออันไปหาแนวทางจ้าพ่อ
กะนี่ล่ะกะเลาะคือเก่า
อ๋ออ๋อเลาะหาแนวทางเอาสั่น
กะเลาะคือเก่านั่นล่ะ
<laughs>
อังซั่นล่ะซอยกัน คนละไม้คนละมือ
จ้า
แต่ท้ายคลิปนี้ขออวยพรให้ FC ทุกคนทุกท่านต้องมีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยๆซื้อเลขตัวเลขก็ขอให้ออกมาแรง
จ้า
เจ้าของซ่องบุญน่ะก็ให้ร่ำให้รวย รวยยิ่งๆขึ้นไป
สาธุ
อย่าทุกข์อย่าจน เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
จ้าพ่อขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC จ้าพ่อ
ครับโศกโศกมันหมานผู้ใดก็ได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ